ครับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เมื่อสุขุสุขคนเด้อสมองสบอนโอ้ยควันไฟพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมุกขึ้นมุกขึ้นมุกขึ้น
พอพอตอนเช้าๆพี่น้องกับส่องบ่าวผู้ไทย โอ้ยควันไฟพี่น้องบ่ไหวดอกอ้าย ควันไฟพี่น้องเฮาพิงไฟพี่น้องเอ้ย หนาวอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็หนาวอยู่คู่มื้อพี่น้อง บ่ได้ไปไสดอกพิงแต่ไฟพี่น้อง ลูกชาย ก็หนาวแฮงใส่หมวกใส่ถุงมือ แม่นถุงตีนพี่น้อง
ถุงมือบ่มีถุงมือเด็กน้อย
ถุงมือเด็กน้อยคือบ่มีเนาะ
บ่มีเงินซื้อ
เขาคือโดนึกว่าเขาบ่เฮ็ด โพดโพได้เนาะจนบ่มีถุงมือ จนบ่มีเงินซื้อบ่
ถูหญ้าดูลูกถูหญ้าดู ถูหญ้านะ
อ๋อลูกชายทุญาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
หนาว
บ่ได้มีเวียกบ่มีงานดอกพี่น้องเอ้ย
หนาว
กระด้างเลยคนนะพิงแต่ไฟ
แม่นพิงแต่ไฟพี่น้องหนาวแฮงอีหลอนี่
ไฟอยากว่าขี้ข้านก็ว่าเลยเด้อตายแล้วหนาวบ่ได้มีไฟหยองแล้วเนาะ
อ๋อ หนาวแฮงพี่น้อง
พิงไฟดีกว่าได้
เอากับพิงไฟติ ขนาดมีแสงแดดยังหนาวพี่น้องเอ้ย
ลมแห้ง
ตื่นมาจนกระด้างและตับจนสั่นพี่น้อง โหดโพดออก
เจ๊ไทย
พิงไฟพี่น้อง ที่เก่าที่เดิม
ลูกชายเขาก็เลยไปเช่าวัดเข้าไอ้ก็คือ
ลูกชายก็เลยบ่เซาวัดจักเทื่อพี่น้องสองเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยแต่หยิบมานี่ยังเป็นไข้อยู่คู่มื้อซั่นว่ะ
มันหนาว
อากาศมันเย็นพี่น้อง
ฮ้อนฮ้อนเครื่องมือแรงมะนาวอีกคือเก่า
มีเครื่องมืออีก จัก
อากาศหนาวๆนี่อยากกินหมูกระทะเด้เนาะ
โอ้สาวการ์ตูนอาการน่าจะกินหมูกระทะ ซื้อหมูมาแล้วก็ล้นใส่กระทะแล้วกินเนาะ <laughs> นะพี่น้อง
หมูยะ
อยากแล้วเงินมีบ่เงินน่ะ
นี่แต่ว่าพ่อสิได้ซื้อ
นั่น เงินบ่หลาย
มีแต่ไม่เยอะนะพี่น้อง
เงินบ่หลายก็บ่กล้าซื้อมากินดอก
ยัง ใช่แหละทองเงินทองเงินทองเงิน
ซื้อ
ทองเงินทองเงินทองเงินหายพี่ หายทองเงิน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 
หนาวแฮงพี่น้องบ่ไหวดอกหนาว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  เสียงหยังวะฮ้อง
ทองเงิน
แล้วก็ซ้ำบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ยยังบ่ มันมันบ่แม่นแล้วเนาะพี่น้องบ่แล้วก็ได้แต่มุงซื่อๆกับ ก่อเนาะพี่น้องเนาะ วงประตูใส่ซื่อ ยังอีกหลายพี่น้องเอ้ย สิไปต่อหรือพอส่ำนี้เฮาก็ สิไปต่อแต่บ่มีเงินต่อเนาะพี่น้องก็เลยพอส่ำนี้เนาะพี่น้อง ยังสาบพี่น้อง กับเทพื้น ปูกระเบื้องตีสีหน้าแล้วก็เพดานพี่น้อง หลายอย่างพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะได้ส่ำนี้ก็ดีใจละ ดีใจแฮงพี่น้องส่ำนี้ก็ ปองเฮาปองเดียวพี่น้องแต่ละห้องนะปองเดียว ห้องนั้นก็ปองเดียวห้องนี้ก็ปองเดียวแต่ห้องนี้สองปองพิเศษพี่น้อง เป็นห้องนอนเถอะพี่น้องเอ้ย ห้องนอนน้ำโซกพี่น้องห้องนี้ ใส่ซองลมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บงดูดอากาศออก เม็ด สี่สิบพี่น้องวงกบเอานี่พี่น้อง วงหน้าต่างเม็ดสี่สิบขึ้นไปความสูงพี่น้อง ความกว้างนี่ความกว้างนี่ก็ประมาณ ห้าสิบพี่น้อง ห้าสิบเซน กว้างทางนี้นะทางยาวเนาะสี่ร้อยสี่สิบ เห็นแล้วก็เมื่อยนะพี่น้องก็ยังบ่แล้วง่ายดอกพี่น้องเมื่อยแห้ง จะหาเงินทางใดบาดเงินก็หมดเกลี้ยงพี่น้อง ซื้อนมก็ยังบ่อยากมีเลยพี่น้องเอ้ยขอใส่ ค่าสร้างเขาขายข้าวมาเลยพี่น้องสิบสอบได้สองพันกว่าบาทหนึ่ง ได้สร้างเพิ่น ยังตัวนี้แหละพี่น้องนี่ สีหน้าพี่น้องถ้าได้ตีสีหน้าใส่ซ้ำเหล็กก็ยังบ่พอพี่น้องเอ้ย หมดเงินก่อนเหล็กหม้องนั้นก็ยังบ่ได้ใส่พี่น้อง ประตูใหญ่ทางเข้าพี่น้อง เอาไม้เอาพี่น้องปกติก็อยากได้เหล็กแต่มันบ่มีเงินดอกพี่น้องก็เลยเอาไม้ใส่ วงละเจ็ดร้อย บ่งามก็อย่ามันเนาะพี่น้อง พอได้อยู่ก็พอ ดินถ้าเหลือพี่น้องให้ตักไว้ มีเงินเราก็เทพื้นเนาะพี่น้องเนาะดินทั้งหินนำ แต่ได้เทพื้นพี่น้องมีแต่พื้นดินธรรมดา <coughs> ห้องพิเศษพี่น้องตัวนี้ ห้องพิเศษของลูกลูกชายข่อยพี่น้อง หน้าตาซองข้างนี้ก็ซอง ทางนี้ก็ซองพี่น้องยังแต่ตีขี้หน้าพี่น้องนี่ใส่หน้า ตีอ้อมเลยตัวนี้นะพี่น้อง ข้างนี้ก็ตีคือกันพี่น้องเอ้ย ข้างนี้ก็เจ้าสิตีแผ่นเรียบใส่ ถ้ามีเงินเราจึงสิตี เราสิตีอันนั้นใส่พี่น้องเอ้ย ตีฝ้าใส่พี่น้องมีเงินเราสิตีฝ้าใส่ ยังอีกยาวไกลนะพี่น้องเนาะ นั่นก็ประตูทางเข้าเฮือนเฮาพี่น้อง ทางเกินเฮือนเฮานอนอยู่ประจำนี่พี่น้องเอ้ย ประตูประตูทางเฮือนทางเฮือนเขาพี่น้องตรงทางอยู่พี่น้อง ประตู ยังอีกยาวไกลนะพี่น้องเนาะ เพื่อสิแล้วพี่น้องแม่นธรรมดา เพื่อที่เฮาสิเทพื้นนี่ก็บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ย ได้แต่ว่าส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนบ่ตกบ่ห่ำใส่ยามฝนตกแห้งๆเนาะพี่น้อง เราก็สิได้มาหลบฝนหม้องนี้ก็ได้พี่น้อง นี่ก็ห้องหนึ่งอีกพี่น้องห้องที่ใส่หน้าต่างเดียวพี่น้อง ต่างน้อยๆนี่ ส่องอากาศพี่น้อง ห้องนี้ก็ ว่าสิตีอันนั้นใส่กันพี่น้องเอ้ย หม้องนี้นะ ตีฝาตี เพดานใส่พี่น้องบ่แม่นตีแผ่นเรียบใส่บ่ผิดพี่น้อง แผ่นเรียบใส่ สีอันนี้ก็ ตีสีหน้าใส่นะพี่น้อง ห้องก็บ่ บ่น้อยบ่แล้วก็บ่ ห้องเราก็บ่กว้างปานใดพี่น้องเอ้ย สามเมตรห้าสิบพี่น้อง แต่ละห้องแต่ละห้องสามเมตรห้าสิบส่ำกันพี่น้องเอ้ย เหลือสองห้องพี่น้องห้องรับแขกเรา ห้องนอนสองอันนี้ก็ประตูทางเข้าพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ทันแล้วเลยพี่น้อง ยังบ่ทันได้เอาเหล็กใส่อันนี้นะพี่น้องเอ้ยเหล็กหมด หม้องเราสิตีแผ่นตีสีหน้านี่พี่น้องนั่นสิเอาเหล็กมาเชื่อมใส่อยู่ กับแถวนี้พี่น้องแถวนี้ถ้าได้ใส่หมด ตัวน้อยมานี่พี่น้อง นั่นสิเอาเหล็กใส่หมดแถวนี้พี่น้องตัวนี้ก็ใส่กัน อันนี้สองเมตรพี่น้องความสูงสองเมตร ความ ความกว้างก็ประมาณแปดสิบพี่น้อง ซ้ำกับตัวนี้แหละพี่น้องซ้ำกัน เป็นจั่งใดเรือนพี่น้อง ทันสมัยหรือว่าบ่ทันสมัยพี่น้องติชมได้เด้อพี่น้องเด้อ ทรงเรือนบ่าวผู้ไทยเป็นจั่งใดพี่น้องงามหรือบ่งามพี่น้อง ติชมได้เด้อพี่น้องเด้อทันสมัยหรือว่าล้าสมัยเนาะ คนบ่มีเงินเนาะพี่น้องเฮ็ดส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ยังหลายพี่น้องเอ้ย หลายอย่างพี่น้อง ที่บ่าวผู้ไทย รีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยังเทพื้นสาบแล้วก็ตีสีหน้าตีตีฝ้าพี่น้องปูกระเบื้อง ยังใช้งบอีกหลายพี่น้องเพื่อสิแล้ว ประมาณ สองสาม แสนบาทพี่น้องถึงสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทางไหนก็มุมทางหน้าพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากสูงเกินไปนะเพิ่นว่าติชมได้พี่น้อง คอมเมนต์มาได้พี่น้องเอ้ย เราก็จะเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวไทยด้วยพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี